โอเคกันครับเรากลับมากับเกม Pokemon Relic นะครับผม เอาละครับผมเราต้องเก็บ Relic ของอาร์เซอุสให้ครบนะครับผมตอนนี้ก็ปาไปแล้วนะครับผม part ที่เท่าไหร่แล้วเออ นะ <coughs> เราไปดูก่อนนะ ตอนนี้เรามี Relic กี่ชิ้น อืม อยู่ไหนวะ แต่แต่ที่แน่เขาบอกว่า gameplay ประมาณหกชั่วโมงนะผม เราคลิปละยี่สิบนาทีก็ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบตอนเนาะ เออ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบตอนถึงจะเล่นจบได้นะ เพราะว่ามันมีขั้นเนื้อเรื่องด้วยเนาะ กาเบียสว่ะ เราเพิ่งรู้นะฮะ ว่าการจะสู้บอสเราก็ต้อง save ก่อนนะ อือฮึ ชุดพลาดอะไหวปะเนี่ย น้ำแข็งแต่เราไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีน้ำแข็งมาช็อตเลย ขยมพื้นนะผม อืม ไม่ได้ฮะ โอ้โหล่วงฮะ อือ <laughs> ไม่เข้าเลย ดีที่เรา save เอาไว้แล้วครับผมเนี่ย คือชนะไม่ได้ตัวเนี้ย โอ้โห เป็นตัวที่ชนะไม่ได้นะตอนเนี้ย ซีดบัม เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ชนะได้ว่ะ ได้จับไหมเนี่ย อุ้ย กลางล่าง กลาง กลางล่างสามครับ ล่างสามครับผม ลาเวอร์ทิกนะฮะ พีทบ็อก อ๋อจับไม่ได้หรอ โอ้โห สู้เพื่อ ไม่ไหวเลย สวาเป็ด มัดช็อต เวลแคปมาด้วย มัดช็อต อยากได้ Earthquake จังเลย เก็บของก็ดีกว่า โอเค เดนริว ชั้นสามสิบเก้า ชั้นสี่สิบ โอเค ขอของหน่อยครับ เอ็กซ์ พี Candy นะครับผม อ่ะ มีอะไรขายมั่งครับ Water Power Reversal Electro Wave Portal Blizzard Bullet Seed โอเค Super Potion มี potion แล้วทุกคน Adamant Mint Awakening Inject Pack Safety Go Guard Fig Berry เขาบอกว่าเบอร์รี่ชนิดนี้ ฟื้นฟูพลังชีวิต ในยามคับขันจะทำให้ แต่ทำให้อากาศอาการสับสนขึ้นมาก โปเกมอนจะไม่ชอบรสชาตินี้ อ๋อ ลีฟโลเวอร์ แต่มันไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอ่ะ อุ้ย เยอะ เยอะไป ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ แต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้นะ มันไม่มียาขาย โอเค Super Potion ฮะ ชอบ เฟสโมจิ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เรามาดูทีมกันก่อน ตายสาม <laughs> level cap อยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับผม ตอนนี้ อ่า ทำไงดีทุกคน อ่ะ มันมีวิธีชุบอีกวิธีหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือถ้าเราทำให้ level up แล้วก็มันจะฟื้นขึ้นมา อ่า เป็นไง ฟื้นได้นะครับผม พลังธรรมชาตินะ Stealth Rock นะครับผม เอาครับ แทนท่า Smackdown นะครับผม อีกสองอันนั้นไม่จำเป็นแล้วมั้ง เออ เอาให้แคปเลย Giga Drain ฮะ อ่ะ Rock Blast นะครับผม แทนท่า Rollout ครับ โอเค Psyshock นะครับผม แทน แทนท่า Ember ครับ ต้องกลายร่างแล้วนะ โอเค Mystical Flare โอเค นะฮะ แล้วก็ต่อด้วย Super Potion ฮะ โอเค save ครับผม game over ไม่ได้นะภาคเนี้ย ถ้า game over ไปเริ่มชั้นหนึ่งใหม่เลย เอานะ Rock Slide Shadow Ball ฮะ โคตรแรงเลย Shadow Ball ฮะ Water Pulse ครับ กันผีได้ดี เอาหินมา โอ้โห ไม่ ไม่ดีแล้ว มัน <laughs> ไม่ดีแล้ว จะรับผียังไงก่อน เอาความมืดมา โอ้ ใช้ Fairy Mystical Flare Psybeam Shadow Ball Psybeam ปืนครับ ออกก่อนฮะ อืม Shadow Ball ฮะ Water Gun ฮะ สวาเป็ด ล่วงฮะ ตัวเดียวนะครับผม โคตรแรง เออโหลดโหลด save เลยครับ ไม่ได้ครับผมเกมนี้เซิร์ฟนี้ game over ต้องไปเริ่มใหม่นะ <laughs> game over ต้องไปเริ่มใหม่ครับผม เอาใหม่เลยฮะ อืม มา Shadow Ball ฮะ Flower Trick แรงเกิน พี่ก็ดอกเดียวแตกเลยอะ อืม อืม อ้าวหลับ ชิบหายละ อ่า Awakening โอ้ อืม เฮ้ย พี่จะหลับอย่างนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้นะ เอ้ย เลวิเทต ล็อกสไลด์ เออ หลับไม่ไปไหนแล้ววะเนี่ย อย่าลาแก้หลับหมดแล้วเนี่ย เออ ต้องมัดช็อตแล้วล่ะ เอายังเลวิเทตอีกเหรอ ปะโถเอ้ย หมดสิทธิ์นะฮะ โอ้โห ดอกเดียวเลย เอาชนะยังไงวะเนี่ย อืม <laughs> โอ้โห ติดคลิ <laughs> พี่เก่งไม่พอพี่มากระดวงด้วยอ่ะ เออ พี่เก่ง กลับได้ไหมเนี่ย กลับไปฟาร์มก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ดิ เออ ม่อนเราก็มีไม่พอด้วยดิ เอา ต้องปั้นมินิริวมามาแล้วล่ะ แต่มินิริวมันขึ้นยากอะดิ ประเด็นอะ แกเป็นฮาคุริวนะครับผม ดูดิ กินยาหมดเยอะกว่าคนอื่นเลย เอาวะ level cap กันทุกตัวแล้วนะ เออ สู้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ ลืมเปลี่ยนม่อนตอนแรกอีกแล้วเนี่ย Shadow Ball นะ เออ ไม่ใช่ดิ โซโซนิก Super Sonic ครับ Rock Slide ครับ Super Potion ครับ Super Potion ครับ ไม่ได้ครับ ต้องตายไม่รอดนะ Seed Bomb ครับ Hunter เมื่อกี้จัดการด้วยอะไรอ่ะ เนี่ย Psybeam Shadow Ball ฮะ Psybeam ครับ ไอ้ยังตียังตีออกอีกเหรอ มากระดวงเลยว่ะ เออ โอ้โห พี่หินโดนดอกเลี้ยวแตกเลย นี่นี่ ไม่มีปัญญาจะโจมตีได้ หาคุณริวไม่รู้จะเก่งไงอ่ะ ไม่มี skill อะไรดีๆเลย <laughs> ว่าเถอะ โอ้โห โอเค Three things were born build time and space สิ่งมีชีวิตสามตนคือถือกำเนิดมาเพื่อผูกมัดกาลเวลาและอวกาศ อืม อืม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ เนื้อเรื่องครับผม อ่ะ เนื้อเรื่องความทรงจำของอาร์ซิอุส โอ้โห Hermit นะฮะ บอกว่าดูเหมือนว่าเจ้าตัวใหญ่นี้จะยอมแพ้แล้ว หลังจากที่เราป้อนขนมปังให้มันเยอะขนาดนี้ ในที่สุดเราก็ได้เพจมาอีกหนึ่งอันแล้ว ใช่ อาการปวดหายไปแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ อ่า อะไรอ่ะ ผมของคุณทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ อืม คิดว่าคงมีสไตล์น่าดูอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกังวลไป คุณพูดจาดี แต่รู้สึกว่าเขากำลังหัวเราะเยาะฉันอยู่ <laughs> อ่านะครับ ดูแปลกๆนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวฉันลองดูสิ ว่าฉันจะซ่อมมันได้นิดหน่อยไหม อื <coughs> เส้นใยไปตรงนี้ เส้นใยไปตรงนั้น ทาดา อืม นี่ถักเปียให้ฉันเหรอ ดูค่อนข้างดีนะ ฉันติดมาไว้กับเสื้อคลุมของคุณแล้วเพื่อไม่ให้มันปลิวไป ตอนนี้คิดยังไงบ้างล่ะ โอเค ดูเหมือนว่าการล่อเลียนนี้จะไม่ใช่เรื่องสนุกสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว ปัญหาเล็กๆนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว ในเมื่อคุณหายดีแล้ว และพูดได้ค่อนข้างดีแล้ว ฉันคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้หรอก ความช่วยเหลือจากฉันน่ะ คุณเป็นเทพเจ้าไม่ใช่เหรอ คุณย่อมมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมล่ะ ฉันก็ไม่รู้ <laughs> คุณพูดเสมอว่าฉันคืออาร์เซอุส แต่ฉันไม่มีความทรงจำ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำยังไง แต่ฉันไม่รู้เลยว่าควรไปที่ไหนดี ฉันเข้าใจแล้ว งั้นคุณพอจะช่วยทำฉันงานบ้านได้ไหม เฮ้ <laughs> ถ้าฉันเปิดร้านเบเกอรี่สักวันหนึ่ง ฉันคงหลบซ่อนตัวอยู่ในภูเขาหิมะ นี่ไปตลอดไปไม่ได้หรอกนะ เป็นไงบ้างล่ะเมื่อคุณบินได้ ช่วยขนส่งเสบียงจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะว่าเออ <laughs> ระหว่างนี้เราคงคำหาคำตอบเดียวกันในอดีตของคุณต่อไป และคุณไม่ต้องอยู่คนเดียว อืม ฟังดูดีสำหรับเราทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เหรอ <coughs> อยากให้ฉันอยู่ต่อเหรอ ถ้าคุณอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ คุณบอกฉันได้เลย ฉันชินกับการ อ่า ที่จะมีคนหายไปเมื่อดีแล้วดังนั้น อืม ฉันจะอยู่ต่อ ฉันอยากอยู่ต่อ ฉันเป็นหนี้บุญคุณมาก ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะ เออ คุณคือคนเดียวที่รู้ได้ชัดว่าฉันจะทำอะไร ดูเหมือนว่าคุณ เอ่อ ต้องขอบใจมากเลยนะ ใครจะรู้ว่าบางทีสักวันหนึ่งฉันเปิดบ้านร้านเบเกอรี่ด้วยกันก็ได้นะ คุณกับฉันอะ <coughs> เราคน เราคงปล่อยให้เรียกตัวเองว่ามหาอำนาจแห่งจีโอหรืออาร์ซิอุสไม่ได้หรอกนะ ตั้งชื่อให้เหรอ <laughs> ทำไมไม่ลอกเลี้ยงชื่อของคุณล่ะ ชื่อที่คุณชอบอย่างแท้จริง อาร์ส อาร์ส อ่า ยินดีที่ได้ร่วมงานของคุณ อาร์ส ออส ว่ะ เอ เอส ออส เราไปเป็นเพื่อนแล้วคอยช่วยเหลือกันและกันเถอะ ได้เลย อ่า Destiny Tower ชั้นที่ สี่สิบเอ็ด อื้อหือ โกโลเนีย อื้อหือ เจอแล้ว รีไวเฮิร์บอ่ะ โอเค อาบิแคป โอเค save ก่อนจะโดน encounter ต้อง save ก่อน เข็ดแล้ว โอ้หินเมกาลิซาดอนนะครับผม ทางออกไปไหนวะ อยู่นี่ฮะ ตัวอะไรอ่ะไอเงฮันเหรอ <coughs> ไอเงฮันครับผม โพเทคครับ มิติคอลแฟร์ คาเมลครับ เรามีโปเกมอนน้ำอยู่แล้วป่ะ น้ำและพืช มีอยู่แล้วทั้งน้ำทั้งดินด้วย ไม่จับนะ โอ้โหเวลสูงอ่ะ พาดิกนะ จับแล้วหูเวลเยอะกว่าเราเยอะเลย โกด ฝ่ายสปิน เกรดบอล ไนท์สแลชครับผม แทนห้าซีดบอม แอดปาร์ตี้นะฮะ แทนฮาคุริวครับผม เบลีฟอะ เบลีฟมันจะร้องโอ้เย่ กูล็อก อืม มิติคอลแฟร์ อีกทีนึง หาทางออกก่อน อ้าว กระไดอยู่ไหนวะ Mythical Flare ได้จุดฟาร์มดีๆแล้วเนี่ยทุกคน ได้จุดฟาร์มแล้วทุกคน เบลิเฟอร์ ชืบ เจอแล้ว สี่สิบสี่ บาคูฟูน เนเจอร์พาวเวอร์ เอเนจีบอลครับ ไฟสปิน เอิร์ธเควกมาแล้วว่ะ แพ้ท่าระเบิดตัวเองครับ วายชาร์จ พี่ไก่ ไฟสปิน สวิตเซนครับ โอเคเรียบร้อย สปริงจอร์นี่มิน ชืบ มาสเตอร์บอลสองลูก โอ้โหสู้เลยเหรอ สู้เลยเหรอ ไฟสปิน ชามครับ มันติดไฟสปินแล้วแล้วไม่มีปัญหาแล้วตอนเนี้ย เออ Super Potion มันเป็นโปเกมอนชนิดที่แบบว่าสะท้อนกลับนะครับผม อังกอร์ครับ ยิ่งเราไม่โจมตียิ่งดีเนี่ย <laughs> บัฟมันไป สเปซไม่มี skill อะไรเลยเหรอ อืม อ่ะหมุนไฟไป เพจไฟ ไฟสปิน แอมบีเซียเพิ่มพลังป้องกัน โอ้มันมันเพิ่มพลังป้องกันอย่างเดียวเลย อ่ะยิงไป เดี๋ยวมันก็เข้าเออ เอา ไม่จับ เอาละ เพจอันใหม่ผม The Power of Page อาชาด Among Pokemon พลังของเพจ แบ่งปัน เอ่อ และและชาด เออแบ่งปัน Among นี่คืออะไรวะเออโอเคปะ Middle Page ครับผม ไป let's go สี่สิบหก อุ้ย น่ากลัวเกิน มืดตื้อๆเลย เฮ้ยมืดเกิน ใส่บิม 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 เฮ้ย ถอย เปลี่ยนโปเกมอนตัวแรก โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เป็นเพียงแค่นี้กันก่อนแล้วกันครับผม เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สุริยุปราคาในวันนั้นท้องฟ้าดับแสงท่ามกลางหิมะสีขาวร่างที่ไร้พลังล้มลงเดียวดายมีมือหนึ่งยื่นมาไม่ถามว่าเป็นใคร จากพระเจ้ากลายเป็นมนุษย์ธรรมดาในอ้อมแขน